ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ลูกเณรเนี่ยมาเกิดนะลูกนะ เราไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสอย่าไปเชื่อ คำว่าด้อยโอกาสเราอาจจะด้อยที่ว่า เราไม่ต้องไปกินเหล้ากับเขาเราด้อยโอกาสทั้งนี้ เราด้อยโอกาสในการเล่นการพนัน
ครับ
เราด้อยโอกาส ในการที่จะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามเรื่องอะไรต่างๆแต่เรา ได้โอกาสในการศึกษาธรรมะ มันขึ้นอยู่กับโอกาสอะไรต่างหาก นะจ๊ะขึ้นอยู่กับโอกาสอะไร ลูกเณรเนี่ยเป็นผู้ได้โอกาสนะลูกนะไม่ใช่ด้อยโอกาส มาเกิดเพื่อการนี้ การอะไร รักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ มาเกิดจากไหนไม่สำคัญหรอก แวบ มาเกิดบ้านเกิดอยู่ตรงไหนก็เกิดตรงนั้น
ครับ
แต่บ้านหลังนี้มาอยู่ บ้านอยู่ มาอยู่ตรงนี้เนี่ย ลงจากหลังควายก็ ขี่คาราบาวดำก็ออกบวชกันเลย เพื่อจะรีบมารักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลก เพราะฉะนั้นลูกเณรเนี่ยอย่าไปเชื่อคนด้อยโอกาสนะ โอกาสที่เขาจะได้ทำพระนิพพานให้แจ้งนะเขาด้อยมัวแต่ไปทำมาหากินนี่แหละ ชีวิตเขาก็วนๆเวียนกันไปอยู่อย่างนั้นแหละไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่า ตอนใกล้จะละโลกไปสู่ปรโลก เขาไม่ได้วัดว่าใครเรียนอะไรมาใครสวยใครรวยใครหล่อใครมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำแค่ไหน ตรงนั้นวัดกันที่ใครใจใสหรือหมองใครสั่งสมบุญก็ใจใส ใครสั่งสมบาปก็ใจหมอง ถ้าสั่งสมบุญใจใสก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าสั่งสมบาปใจหมองก็
ไปอบาย
ไปอบาย ไปมีทุกข์ นี่เรามาเรียนสุดยอดของวิชาทีเดียว หรือพลัดไปยมโลกเขาก็ไม่ได้ถามว่าเรียนมาจากไหน เรียนวิชาอะไรมา
ครับ
แต่ถามว่าเจ้าไปทำบาปอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าทำบุญอย่างนี้ใช่ไหม แล้วสรุปแล้วว่า บุญกับบาปเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นลูกเณรนะลูกนะลูกต้องภูมิใจนะ ภูมิใจว่า เราเป็นผู้ได้โอกาส ที่จะมาศึกษาภาษาบาลี ซึ่งมีเอาไว้สำหรับเฉพาะผู้มีบุญ เพื่อรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับตัวเราเองที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง และเพื่อชาวโลกจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและทำพระนิพพานให้แจ้งเช่นเดียวกัน